โอ้เสียงมันเล้าผมอยากชอบเลย โอ้ เองก็งงนะปกติเครื่องร้อนมากๆอะคลัตช์จะลื่น แต่เราร้อนมากๆคลัตช์จะอยู่ ตอนแบบเครื่องเย็นๆคลัตช์ลื่น มันเป็นที่อะไรคอมเมนต์มาบอกเลยนะทุกคน เป็นที่น้ำมันเครื่องหรือเปล่าหรือว่าอะไรคอมเมนต์มาบอกทีนะ คลิปต่อไปหรือว่าทริปต่อไปอยากให้เราขี่คันไหนในบ้านเราก็คอมเมนต์กันมาได้เลยเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับทุกคนจัดให้แบบแจมๆนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มีช่องช้างซิ่งอีกละ วันนี้เราก็จะเอา67เราไปขี่เล่นหน่อยนะทุกคน ไม่เชิงว่าไปขี่เล่นแหละจะเอา ขี่ไปเดินอะไรเนี่ย ก็คันนี้ก็เป็นลูกของบักมืดเองนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าอันนี้ลูกแรก ลูกเบรกไปมันฟิตเกินไปนะทุกคนลูกสอง หลบวาล์วลึกเกินไปหน่อย ร่องแหวนแตกนะครับทุกคนนี่ทะลุเลย แตกตรงนี้ ลูกสามเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงแค่สองลูกนี้ก็ 2,000 กว่าแล้วนะ สองลูกเนี้ยลูกสามโอ้โหกว่าจะเสร็จนะทุกคนคันนึงเนี่ย นี่เละเขาบอกว่าเฟี้ยวหมดเยอะ เดี๋ยวเรา พาไปขี่เล่นหน่อย แบตหมดแบบหมดเลยนะทุกคนหมดเกลี้ยงเลย เมื่อกี้2 ขีด เดี๋ยวเรารอแบตกันแล้วกันให้มันแบตเต็มก่อนสักหน่อยเดี๋ยวเราจะออกไปขี่เล่นกัน ไปทุกคน ชาร์จแบตเรียบร้อย ล่าสุดบักบุญหลายเรานะครับคันนี้นะ test มาอยู่ที่187 GPS นะทุกคน สเต็ปรถทิปนะ สเต็ปรถทิปนะเนี่ยสเต็ปรถทิปนะเนี่ย อันนี้ก็คือแบบว่า เรา test กันอยู่โลนิดๆนะครับทุกคน วิ่งอยู่187ถือว่า น่าจะถือว่าผมว่า ทุกคนว่าโอเคไหมสำหรับสเต็ป67ชักเดิม187ผมว่ามันโอเคอยู่นะ โอเคเลยแหละ แรงเลยแหละ ก็เดี๋ยวนี้เห็นเขาทำกันเขาวิ่งกัน200ประมาณ1โล200นะทุกคน โลละ200อ่ะที่เขาวิ่งกันอ่ะ แต่ก็คือนะก็คือระดับหัวประเทศนะ เราล้อเล่นไม่ได้หรอกเราได้แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ ทุกคนก็ลองคิดดูดินะว่า67ชักเดิมมาทุกวันนี้โลนึงเขาวิ่งกัน200อ่ะ แม่งโคตรแรงแบบแรงเกินแรงเวอร์จริงอ่ะ โลนึงเนี่ยนะทุกคนไม่ใช่แบบว่าระยะยาวนะคือรถแข่งอ่ะเขาวิ่งกัน200นะ200นิดๆเลยนะครับทุกคน โลนึงอ่ะ แรงมาก พอเรารถขี่เล่นนะที่ test มาล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเอารูปขึ้นไปปักนี่ นะ บักบุญหลายของเรา test กันได้อยู่ที่187 GPS สำหรับ step นี้ ผมว่าถ้าเค้นอีกมันก็น่าจะมาอยู่อันนี้ก็คือเราจูนถนนด้วยเราไม่ได้แบบ test บนเราไม่ได้จูนบน dyno เราไม่ได้ปรับอะไรให้มันแบบ perfect ทุกอย่างนะอันนี้ก็คือยังแบบ ค่อนข้างโอเคอยู่แต่ยังไม่ perfect อะทุกคน ถ้า perfect น่าจะดีกว่านี้อีก รถเดินไหลรถเดินไหลครับ ทั้งตอนนี้รถเรามันยังเป็นคลัตช์เท้าด้วยแหละทุกคน คลัตช์เท้าเวทเดิมสตาร์ทมือด้วยมันก็เลยแบบ ระยะอาจจะยาวกว่า ธรรมดานิดหน่อย หัวขี่ไม่ค่อยมีแรงนะทุกคนหัวคันเร่งไม่มีแรงเท่าไหร่เลย โอ้เสียงมันเล้าผมอย่างชอบเลย คือแบบมันเร่งตามมืออะ รอบลึกๆเนี่ย เห็นไหมเรายังจูนเนี่ยไม่แบบ ยังไม่ได้ให้มัน 100% นะเนี่ย เห็นไหมตอนเราบิดหมดยังหนาเลย ดีไม่ดีเข็นน้ำมันอีกน่าจะมาได้อีกนะครับ แค่รอบสองรอบเองวันนั้นอะ ที่เราเทสวันนั้นแค่รอบสองรอบเองนะ ถ้ารถโล่งหน่อยขี่ให้ดู ว่ามันลึกแบบไหน โอ้ เกียร์สามแป๊บเดียวหมดแล้วอ่ะ โอ้คลัตช์เริ่มจะลื่นแล้วทุกคน น่าจะได้ยกลงทำแล้ว คลัตช์เริ่มจะลื่นแล้วคลัตช์เริ่มจะไม่ไหวแล้วแบบว่าเริ่มบอกว่าเฮ้ยมึงเปลี่ยนกูได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะคันนี้เราจะใส่เป็นคลัตช์เดิมนะทุกคนคลัตช์หลังเดิมเป็นเวทอาจจะเป็นเวทแบบเวทเดิมอ่ะไม่ใช่เวทไม่ใช่คลัตช์โซนิกอ่ะทุกคน เพราะว่าคลัตช์โซนิกอ่ะเฟืองมันจะยาวนะทุกคนแล้วมันจะทำให้รถเรายาวขึ้นไปอีกเพราะรถเรามันรถหนักด้วย มันยิ่งจะยาว แต่ว่าในเกมมันก็จะลึกกว่าแหละถ้าเป็นคลัตช์โซนิกอ่ะนิดหน่อยต่างกันนิดเดียว หัวยังหนาเลยนะลูก โอ้โห มันหวานจริงว่ะ <laughs> ก็อยากชอบเลย หรือว่าเราตั้งคลัตช์อมไปวะทุกคน <laughs> โอ้แต่ออกจะไปทางลื่นแล้ว <laughs> มันเริ่มไปทางลื่นแล้ว แต่ผมเองก็งงนะปกติเครื่องร้อนมากๆอะคลัตช์จะลื่น แต่เราร้อนมากๆคลัตช์จะอยู่ ตอนแบบเครื่องเย็นๆคลัตช์ลื่น มันเป็นที่อะไรคอมเมนต์มาบอกเลยนะทุกคน เป็นที่น้ำมันเครื่องหรือเปล่าหรือว่าอะไรคอมเมนต์มาบอกทีนะ เครื่องเย็นนี่คลัตช์เราลื่นแต่ว่าเครื่องร้อนนี่ ขี่ได้ปกติ เนี่ยเอายังหนาเลย แล้วก็มีหลายๆคนชอบทักเข้ามาถามในเพจผมทุกคนว่าพี่ คือ67เนี่ยมันงบเท่าไหร่อะไรไงผมบอกเลยนะว่าถ้าทำดีๆจริงๆอ่ะทำให้มันครบๆดีๆจริงๆนะมัน สูสีกับชัก5เลย เพราะว่าข้อเหวี่ยงอะไรเราทำเหมือนกันอ่ะมันจะได้ทนๆนะครับถ้าเป็นข้อเดิมอ่ะงบประหยัดมันก็ทำได้แหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะขาดวันไหนเนาะ เราก็ ทำดีๆทนๆดีกว่า บักบุญหลายของเราเนี่ย เราจะไปลงสเตอร์สักหนึ่งฟันนะครับแล้วก็ลดรอบลงสักหน่อยอันนี้มันหวานเกินไป ไปทุกคนเราขออนุญาตเอาไหลลงไปทำก่อน นี่ทุกคนทำไหลก่อนนะ ไปเอาไหลไปทำแล้วกลับบ้านได้ เบรกลึกเกินไปว่ะทุกคนแต่ตั้งเบรกไปกัน <laughs> ไป รถแบบขี่นิ่มๆนะทุกคนไม่มีอาการไม่มีอะไรเลยไม่แก๊กไม่อะไรสักอย่าง น่าจะไม่แก๊กเพราะว่าเราถมหัวไปเยอะได้แหละแต่ว่าบิดหมดไปได้นะ แห้งหน่ายเลย <laughs> เดี๋ยวดูดิว่าเลื่อนอีกหรือเปล่า โอ้รถเยอะว่ะทุกคน ไงดี ไป โอ้ เกียร์สามก็จะตัดอะไรแม่งแป๊บเดียวเอง ยังไม่ได้เดินเลย เดี๋ยวรอวันว่างๆเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นคลัตช์มือ ตามที่ทุกคนร้องขอมานะทุกคน เดี๋ยวรอวันว่างก่อน ลื่นนิดหน่อยอ่ะเหมือนช่วงรับเกียร์นิดเดียว หรือว่าคลัตช์หน้าเป็นร่องแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน เสียงมันแบบแสบหูมากพอมันรอบลึกๆอะมันแบบจี๊ดอย่างนี้เลยนะ คือแบบว่าเหมือนขี้หูมันจะไหลออกมา ถ้ามาขี่ตามตูดผมบอกเลยนะว่าแบบโอ้โห เป็นชิวๆกันแล้วกันทุกคนเดี๋ยวรอมีทริปเดี๋ยวเราจะเอา67เราออกทริปให้ดูนะ ขี่80ขี่100เนี่ยมันเสียงแสบแล้วนะทุกคน เสียงมันก็แสบหูแล้วอ่ะแบบเจียวเลยอ่ะ ไหนลองไปดูดิว่ามันลื่นหรอ ก็ไม่ลื่นนะทุกคน <laughs> พอเครื่องร้อนแล้วไม่ลื่นอ่ะเครื่องเย็นคัดลื่นแล้วกูละงงว่ะ หัวจะปวด ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องช้างซิ่งด้วยแล้วกันนะครับทุกคนอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับ คันนี้หรือว่า ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน คลิปต่อไปหรือว่าทริปต่อไปอยากให้เราขี่คันไหนในบ้านเราก็คอมเมนต์กันมาได้เลยเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับทุกคนจัดให้แบบแจมๆนะครับ บ๊ายบาย